ในวันที่ใครๆออกจากบ้านเพื่อไปหางานไปตามหาความมั่นคงในเมืองใหญ่ มีคนรุ่นใหม่บางคนเลือกที่จะกลับบ้านเกิด เพื่อกลับไปสร้างทางรอดสร้างเศรษฐกิจใหม่ให้กับชุมชน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Sunaree จะพาไปฟังเรื่องราวของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ ที่เลือกที่จะกลับบ้าน เพื่อกลับไปสร้างทางเลือกสร้างทางรอดใหม่ให้กับชุมชน เยาวชนหมู่บ้านแม่นิงในตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
ก็ชุมชนของเรานะคะ ก็จะมีเยาวชนหลายคนที่กลับมาอยู่ที่บ้านก็อาจจะเรียนจบไม่สูงค่ะ เพราะว่าบางทีพ่อแม่ก็ไม่มีเงินที่จะส่งเรียนนะคะ เราก็จะเห็นว่าในหมู่บ้านของเราค่ะ ก็จะมีทรัพยากรที่หลากหลาย
เยาวชนใช้ทรัพยากรที่มีในชุมชนสร้างอนาคตให้หมู่บ้าน สร้างความหวังให้คนรุ่นต่อไป
รวมกลุ่มกันค่ะ ช่วยกันคิดหาวิธีโดยการหาทรัพยากรที่อยู่ในป่าหรือว่าที่อยู่ในสวนหรือว่าที่อยู่ในรอบๆชุมชนของเรามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชนค่ะ
จากทรัพยากรธรรมชาติในผืนป่าสู่แบรนด์ler Chaw แบรนด์ที่บอกเล่าเรื่องราวของชุมชน เยาวชนที่กล้าคิดกล้าทำและก็กล้าเปลี่ยนแปลง
เราจะทำยังไงให้ของเหล่านี้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น แล้วก็เป็นรายได้ให้กับชุมชนด้วย แล้วก็เป็นรายได้ให้กับตัวเอง แล้วก็เป็นแนวทางให้กับน้องๆที่เรียนจบใหม่ค่ะ ว่าคนที่อยากกลับมาอยู่บ้านไม่รู้ว่าจะทำงานอะไรก็จะช่วยให้เขามีตัวเลือกในการทำงานด้วยค่ะ
แบรนด์ler Chaw แบรนด์เล็กๆบนยอดดอย ที่ไม่ใช่แค่ขายสินค้า แต่เขากำลังแสดงให้เราเห็นว่า คนกับป่ายังพึ่งพาอาศัยกันได้แม้ยุคสมัยที่เงินกลายเป็นปัจจัยหลักในการใช้ชีวิต
เพื่อเราสามารถดูแลป่าได้ แล้วก็ป่าสามารถอยู่กับเราได้ค่ะ
เอาทรัพยากรธรรมชาติมาสร้างมูลค่าแล้วก็ดูแลควบคู่กันไป
ค่ะถึงแม้เราเรียนจบไม่สูง แต่เราก็จะเอาความรู้ที่ได้เรียนมากลับมาพัฒนาหมู่บ้านของเรา เป็นหมู่บ้านที่มีรายได้ที่หลากหลายเพิ่มขึ้น
นี่คือการอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับป่าของคนรุ่นใหม่ แม้ว่าแบรนด์ler Chaw ตอนนี้จะเพิ่งเริ่มต้น แต่ Sunaree เห็นสายตาที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ความหวังและทางรอดใหม่ของเยาวชน Sunaree เชื่อว่าเยาวชนแม่นิงในจะพาชุมชนก้าวผ่านไปได้แน่นอน เราร่วมออกเดินทางไปให้กำลังใจน้องๆ ไปสัมผัสเรื่องราวของเยาวชนแม่นิงในด้วยตัวเอง และเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างอนาคตด้วยกันนะคะ ในงานเวิร์กช็อปไร่หมุนเวียนในวันที่ 30 ตุลาคม ถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ที่หมู่บ้านแม่นิงในตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่